สวัสดีค่ะ ปาริชาตินะคะ ปาริชาติจากช่องสาวไทยในนอร์เวย์นะคะ ก็มีคอมเมนต์มาถามเรานะคะว่าพี่เล่าให้ฟังหน่อยสิว่ามีคนไทยทำเสน่ห์ให้ฝรั่งหลงรักไหมนะคะ ก็อาจจะมีนะคะ เพราะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เราก็จะไม่ลบหลู่นะคะ แต่เราเชื่อซะเหลือเกินว่าถ้าฝรั่งเนี่ยเขารักผู้หญิงไทยคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะผู้หญิงไทยคนนั้นเป็นคนดี รู้จักทำงานทำการนะคะ เป็นแม่ที่ดีหรือว่า เป็นคนที่นิสัยดีเข้ากันได้ เขาก็จะรักเรามันก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าใครจะเชื่อว่าอ๋อเขารักเราเพราะว่าเราไปทำเสน่ห์เราไปเสียตังค์ให้เขา อันนั้นมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ทีนี้เราจะเล่าให้ทุกๆคนฟังนะคะ นิทานหนึ่งเรื่องนะคะ เราจะเล่าเป็นถือว่าเป็นนิทานกันแล้วกันนะคะ มันจะมีหัวข้อที่ว่าผู้หญิงที่ดีกับผู้หญิงที่รักเนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะ เราจะเล่าให้ฟังถึงผู้ชายนอร์เวย์หนึ่งคน เขาเนี่ยก็มีเพื่อนนะคะ อยู่ประเทศไทย เป็นเพื่อนชาวฝรั่งนอร์เวย์เนี่ยแหละเขาย้ายไปอยู่ประเทศไทย แล้วเขาก็แต่งงานกับผู้หญิงไทยนะคะ บังเอิญผู้ชายนอร์เวย์คนนี้ที่อยู่ประเทศนอร์เวย์เนี่ยเขาอยากไปเที่ยวเมืองไทยเขาก็เลยติดต่อกัน ก็เดินทางไปหาเพื่อนนะคะ ที่อยู่เมืองไทย เพื่อนน่ะก็มีญาติของเมียนะคะ ก็เลย แนะนำให้รู้จักกันว่าอย่างนั้นเถอะพาไปกินข้าวพาไปเที่ยวด้วยกัน ผู้หญิงไทยคนนี้นะคะ ก็คือเขามีครอบครัว แล้วก็มีฐานะทางบ้านที่ดี แล้วก็มีการศึกษาที่ดี เขาถึงมีงานที่ดีทำเขามีงานที่ดีทำโดยที่เขาไม่ต้องไปต่างประเทศเลย เขามีบ้าน เขามีรถ มีหน้าที่การงานที่ดี มีชีวิตความเป็นอยู่ค่อนข้างที่จะดีว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ ผู้ชายชาวนอร์เวย์คนเนี้ยก็เลยไปรู้จักกับผู้หญิงไทยคนนั้น แล้วก็เลยคบหาดูใจกันนะคะ ประมาณสัก2 ปีนะ ก็คือผู้ชายเนี่ยทำงานอยู่นอร์เวย์เขาก็จะไปเมืองไทยปีละ2 ครั้ง ก็ไปอยู่บ้านผู้หญิงไทยนี่แหละค่ะ ก็ไปอยู่ไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ย ระยะเวลาที่คบกับผู้หญิงไทยคนนี้2 ปีเนี่ยคือส่งเงินให้ใช้ทุกเดือนเลยนะคะ ก็มากอยู่นะคะ ก็ส่งเงินให้ใช้ทุกเดือน ทีเนี้ยผู้หญิงอ่ะพอคบได้2 ปีอ่ะผู้หญิงเขาก็คุยกับเพื่อนเขาที่ทำงานว่าเขามีผู้ชายนอร์เวย์ เพื่อนก็แนะนำว่าเฮ้ยถ้ามึงรักเขาอ่ะทำไมมึงไม่ขอไปอยู่นอร์เวย์เพราะว่าการที่เรามีความรู้เนี่ยมันสามารถเอาไปต่อยอด อาจจะเอาไปทำอย่างอื่นก็ได้ ถ้ามึงรักเขาทำไมมึงไม่ขอไปอยู่ด้วย ผู้หญิงคนนี้ก็เลยตัดสินใจคุยกับผู้ชายนอร์เวย์ว่าเฮ้ย ฉันอยากไปอยู่นอร์เวย์ฉันอยากจะไปใช้ชีวิตในนอร์เวย์ฉันมีความรู้นะฉันอยากจะ ไปทำงานที่นั่น แต่ผู้ชายน่ะทุกคน ผู้ชายก็อ้างนู่นอ้างนี่ตลอดอ้างว่า บ้านยังไม่เสร็จบ้างโรงรถยังไม่เสร็จบ้างยังไม่พร้อมบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผู้หญิงเนี่ยเขาก็ไม่รู้สึกว่าเขาต้องโกรธหรือต้องอะไรเพราะว่าเขาชอบผู้ชายนอร์เวย์คนนี้และตัวเขาเองเนี่ยเขาไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องมาอยู่ประเทศนอร์เวย์นะเพราะเขามีงานมีการทำที่ดีอยู่แล้วก็เลยปล่อยเรื่องให้มันคลาคาซังมาจนถึงคบกันประมาณ4ปีในระยะเวลาที่คบกัน4ปีเนี่ยผู้หญิงไทยคนนี้ไม่มีตรงไหนที่ไม่ดีเลยนะคะเขา take care ดูแลเมืองไทยเนี่ยก็คือไม่ต้องมานั่งทำกับข้าวเขาพาไปทานข้าวทานนู่นทานนี่นะคะ และเขาเองเนี่ยก็ไม่ต้องการมีคนมาดูแลเรื่องเงินเพราะเขาเนี่ย สามารถที่จะดูแลตัวเองได้เพราะเขามีงานที่ดีทำแต่ผู้ชายเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอาเปรียบก็คือทุกครั้งเนี่ยก็คือจะมีการจ่ายเงินให้เงินตลอดเวลานะคะ ถ้าเป็นเราเราก็คิดว่าเฮ้ยสบายนะมีผู้ชายนอร์เวย์มาจ่ายเงินให้เราทุกเดือนทุกเดือนเพิ่มไปอีกเนี่ยแล้วเราไม่ต้องมาดูแลเราไม่ต้องอะไรเลยเราคิดว่าเฮ้ยมันโอเคนะคะแต่ผู้หญิงคนนี้เขารักผู้ชายนอร์เวย์คนนี้เขาอยากที่จะต้องการมาอยู่นะคะไม่มีตรงไหนที่ผู้หญิงไทยคนนี้ไม่ดีเลยก็คือดีหมดทุกอย่างเรียกว่าเป็นผู้หญิงที่ perfect นะหน้าไทยได้ไปเป็นเมียเนี่ยคือน่าจะโชคดีนะคะแต่ปัญหาเนี่ยมันคืออะไรปัญหามันคือว่าเขายังไม่ตกหลุมรักหรือคนนอร์เวย์เขาจะเรียกว่า forelsket นะคะ forelsket เนี่ยหมายถึงว่าเขายังไม่ตกหลุมรักแต่ถามว่าชอบไหมก็ชอบแต่มันยังไม่ถึงมันยังไม่ได้ข้ามเส้นไปถึงขนาดที่ว่าเฮ้ยเราต้องอยู่กินด้วยกันนะเราต้องมาเป็นผัวเมียกันนะอะไรแบบเนี้ยนะคะ ทีนี้ เมื่อผู้หญิงพูดแล้วหนหนึ่งแต่ผู้ชายแบบปฏิเสธนู่นปฏิเสธนี่ผู้หญิงก็เลยคิดว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาส่งเงินให้ใช้ทุกเดือนเขาคงยังไม่มีใหม่หรอกผู้หญิงก็ไม่ได้จี้เขาไม่ได้ติดไม่ได้ตามติดเขาว่าเอ้ยต้องพาฉันไปนะอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงก็ไม่ได้เซาซีว่าอย่างนั้นเถอะต่อมาวันหนึ่งนะคะ มันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นคือว่ามีเพื่อนนะคะเพื่อนชาวนอร์เวย์ด้วยกันนี่แหละมีวันหนึ่งก็คือเขาไม่ได้ไปทำงานเพื่อนก็ชวนว่าเฮ้ยมันมี Summer Fest หมายถึงว่า บ้านหลังนั้นนะเขาจะจัดงานปาร์ตี้ หน้าร้อนๆเนี่ยเขาจะมีการจัดงานปาร์ตี้ เป็นธีมชุดใส่ชุดฮาวายอะไรพวกเนี้ยก็คือเป็นธีมไปแล้วจะมีใครจะมาก็ได้นะคะถ้าเกิดเขารู้จักกันเนี่ยก็จะมาในงานนั้นนะก็มีคนทั้งหมดอ่ะ30 คนนะคะเพราะว่าเขาไปจัดในบ้านที่แบบว่า บ้านพักหลายหลังที่มันติดกันแล้วตรงนั้นนะมันเป็นชายทะเลเขาก็จะรวมกลุ่มกันแล้วก็ไปเช่าบ้านแล้วก็จะมีการแบบว่า หารค่าใช้จ่ายกันก็จะมาปาร์ตี้กันตรงนั้นมันจะเป็นเหมือนมีทะเลเราสามารถที่จะ ว่ายน้ำได้สามารถที่จะเอาเรือไปแจวเอาเรือไปพายได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือสนุกสนานแล้วก็มีการ drink มีการดื่มกันนะคะ ปรากฏว่าวันนั้นเขาไปและเขาก็ไปเจอผู้หญิงนะคะ ครั้งแรกที่เขาเห็นผู้หญิงไทยคนเนี้ยผู้หญิงไทยคนเนี้ยเจ้าของบ้านเนี่ยเขาเชิญ นะ ครั้งแรกที่เขาเห็นผู้หญิงไทยคนเนี้ยเขารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างเขารู้สึกเหมือนกับแบบว่าเขาปิ๊งอะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนมีอะไรมาดึงดูดแค่เห็นนะก็คือเดินเข้ามาเจ้าของบ้านเนี่ยนะก็เป็นใจมากๆก็คือ ที่นั่งอ่ะมันเต็มพอดีแล้วตรงนั้นมันมีที่ว่างอยู่ที่หนึ่งเขาก็เลยเอาเก้าอี้มาตั้งไว้ข้างๆผู้ชายนอร์เวย์คนเนี้ยก็เอามาตั้ง เสร็จแล้วเขาก็เจ้าของบ้านเขาก็เลยแนะนำเธอรู้จักเพื่อนฉันหรือยังเพื่อนฉันนะเขาเป็นทำงานเป็นแม่บ้านแล้วก็ทำงานเป็น แม่ครัวที่ฉันทำงานอยู่ เขามีลูกสาว5 ขวบ1 คนนะเธอรู้จักกันสิเธอหินซักกันสิเธอทำความเคารพกันสิอะไรทำนองนี้แหละ เขาก็เลยนั่งติดกันนะคะนั่งติดกันตลอดที่ผู้ชายเขาก็ไม่ลุกไปไหนนะเพราะว่าเขารู้สึกว่าเอ้ยเขารู้สึกว่าเขาชอบผู้หญิงคนนี้แล้วอ่ะเขาก็เลยไม่นั่งไปไหนผู้หญิงนะเขายังไม่ได้คิดอะไรนะคะเพราะว่าเขาไม่รู้จักเนาะเสร็จแล้วผู้ชายก็เลยตัดสินใจถามพอดื่มไปได้สัก2 แก้วผู้ชายตัดสินใจถาม เธอมีสามีหรือยังอะไรอย่างเงี้ยก็ถามผู้หญิงเขาก็ตอบกลับมาว่าฉันมีสามีนะแต่สามีฉันน่ะฉันอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุขแรกๆอยู่ด้วยกันน่ะยังไม่มีลูกก็มีความสุขดีพอต่อมาลูกฉันมีลูกเขาก็เปลี่ยนไปฉันหาเขาไม่เจอเพราะว่าเขาไม่เคยกลับบ้านตรงเวลาบางทีก็กลับบ้างไม่กลับบ้างฉันไม่รู้เขาไปไหนและเขาก็ไม่มีความรับผิดชอบบางครั้งเราก็ทะเลาะกันบ่อย ฉันก็เลยตัดสินใจว่าฉันไม่รอให้ลูกโตหรอก ฉันเลิกกันตั้งแต่ลูกฉันยังได้2 ขวบเพราะฉันทำงานเองได้แล้วฉันก็ไปเช่าบ้านอยู่เองรัฐบาลก็ช่วยนิดหน่อยฉันก็มีพอลูกฉันโตฉันก็เอาลูกฉันไปเข้าโรงเรียนและฉันก็มาทำงานฉันก็ได้งานที่นี่แหละงานที่บริษัทเดียวกับเพื่อนเธอนี่แหละฉันทำงานอยู่ในคันทีน่าหมายถึงว่าทำอาหารให้กับคนงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตรงนั้นน่ะงานเขาไม่ได้ให้เต็มวันก็คือเขาจะไม่พอเลี้ยงลูกทีนี้ที่ทำงานตรงนี้แหละเขาบอกว่าเธออยากได้งานเต็มวันไหมฉันจะให้เธอทำความสะอาดหลังจากที่เธอเสร็จงานคันทีน่าแล้วแล้วมันก็จะได้งาน7 ชั่วโมงครึ่งทุกวันเขาก็จะพอเลี้ยงลูกนะคะ เขาตกลงเขาได้ทำงานที่นั่นเขามีเพื่อนทำงานที่ดีแล้วก็ลูกเขาเนี่ยก็คือเป็นเด็กดีก็เลี้ยงง่ายไม่ได้เลี้ยงยากอะไรตอนนี้ลูกเขาก็ประมาณ5 ขวบเขาก็บอกกับผู้ชายคนนั้นผู้ชายคนนั้นเขาก็พูดตรงนะเขาก็บอกกับผู้หญิงคนนั้นไปว่าฉันมีผู้หญิงไทยนะฉันส่งเงินให้เขาทุกเดือนเลยแต่ว่าฉันไม่ได้คิดว่าฉันจะเอาเขามาแล้วก็แต่งงาน ฉันติดต่อเขาประมาณ4 ปีแล้ว ผู้หญิงไทยคนนี้เขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะ ก็เป็นนั้นว่างานปาร์ตี้นั้นมันจบไปนะคะและในงานวันปาร์ตี้เนี่ยก็คือเขาแลก เฟซบุ๊กกันเขาแลกเบอร์โทรศัพท์กัน ทีนี้ล่ะ ผู้หญิงอ่ะก็เขียน ผู้หญิงเขาก็เขียนมาคุยบ้างเป็นบางครั้งบางคราวถามสารทุกข์สุขดิบ ผู้ชายแกก็เขียนไปถามก็คุยกันไปคุยกันมาได้ประมาณสัก1 เดือนนะคะ ก็ ผู้ชายน่ะตัดสินใจ ชวนผู้หญิงไปเที่ยว บ้านพักตากอากาศแต่ไม่ใช่ของเขานะก็คือไปเช่าเหมือนแฟนเราเนี่ยก็คือไปเช่า ผู้หญิงก็เลยเขียนกลับมาว่าฉันมีเวลานะฉันว่างนะแต่ว่าฉันไปไม่ได้หรอกเพราะว่าฉันมีลูกเล็กผู้ชายก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกมีลูกก็ได้เธอเก็บเสื้อผ้าไปสัก2 วันนะฉันน่ะจะพาเธอไปนอนบ้านพักตากอากาศสัก2 คืน ก็คือไปโดยที่มีลูกไปด้วยนะคะ ผู้หญิงไทยคนนั้นเขาก็เลยตกลงนะ ก็ไปแล้วก็มีเด็กไปด้วยเขานิสัยดีนะเขาก็ ซื้อขนมอะไรไปให้เด็กนะคะ แล้วก็ เวลาที่ไปจอดในเมืองอย่างเงี้ยเขาก็จะถามเด็ก5 ขวบเนี่ยว่าเธออยากได้ตุ๊กตาไหมเธออยากได้ของเล่นอะไรไหมฉันจะซื้อให้เธอเขาฉลาดมากเลยก็คือว่าเขาต้องทำมีสัมพันธ์กับเด็กนะคะซื้อของให้เด็กพาเด็กไปซื้อนู่นซื้อนี่ พาเด็กไปกินขนมพาเด็กไปกินไอติมนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวไปเดินเล่นไปอะไรกันนะคะไปพายเรือไปขับเรือเล่นกันแล้วก็ไปตกปลาตรงนั้นนะคะ ก็คือว่าไปกันได้ดีเด็กเขาก็เข้ากับผู้ชายได้ดีนะคะ ไปเที่ยวครั้งที่สอง ก็คือพาไปเที่ยวสวนน้ำนะคะที่อยู่ที่สตาวางาไม่ใช่สวนน้ำหรอกมันเป็นที่เครื่องเล่นเด็กอ่ะเราก็ยังอยากไปเลยนะเพราะว่าเด็กๆแถวบ้านเราไปกันเยอะมากมันชื่อคองเงินผักเกนหรือเปล่านี่แหละมันเป็นสวนเด็กเล่นน่ะโอ้โหเด็กก็ตื่นตาตื่นใจมากเขาก็พาไปนะคะก็พาไปนอนบ้านพักตากอากาศกันก็เลยไปเที่ยวกัน2 ครั้ง ทีนี้พอไปเที่ยวกัน2 ครั้งมันก็มีครั้งที่3มันก็มีครั้งที่4มันก็มีครั้งที่5นะคะ พอมันเป็นอย่างเงี้ยได้ประมาณสัก1 ปีนะคะ เป็นอย่างเงี้ยไปเป็นอย่างเงี้ยไปเที่ยวด้วยกันไปหาด้วยกันนะคะ แล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะคะผู้หญิงคนนี้ก็คือคุณแม่เขาเนี่ยเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงอยู่ในตลาดเขาก็เลยทำกับข้าวเก่งเราจะบอกเลยนะว่าสำคัญมากการทำกับข้าวเนี่ยฝรั่งเนาะชาวนอร์เวย์ส่วนใหญ่อาจจะมีหลายคนไม่ชอบอาหารไทยแต่ส่วนใหญ่แล้วจะชอบทานอาหารไทยผู้หญิงคนนี้ในระหว่างที่เขาคบกัน1 ปีเนี่ยผู้ชายนะใจดีนะคะก็คือพาไปเที่ยวเนี่ยก็คือไม่ให้ผู้หญิงออกค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นเลยผู้ชายออกคนเดียวหมดผู้หญิงอยากจะช่วยออกแต่ว่าผู้ชายบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเธอนะมีลูกมีภาระเยอะไหนจะต้องค่าเช่าบ้านอีกฉันออกให้เธอหมดทุกอย่างเลยเธอไม่ต้องเป็นห่วงแต่ผู้หญิงเนี่ย เขาก็ตอบแทนนะคะก็คือเขาทำกับข้าวเก่งเขาก็ต้องทำไวอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าบ้านเขาขายอาหารน่ะขายอาหารคิดดูขายข้าวแกงอ่ะ เขาก็ชอบเอาอาหารเนี่ยไปแขวนไว้ที่หน้าประตูบ้านผู้ชายนะคะเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยก็คือเอาไปแขวนไว้ จะได้กินได้อะไรด้วยกันบางครั้งผู้ชายเนี่ยก็มาทานข้าวกับผู้หญิงนะคะเขาก็ทำกับข้าวอร่อย มันก็เลยเกิดเป็นความรักละทีเนี้ยเพราะว่าอะไรข้อที่หนึ่งนะเราสันนิษฐานนะ เจอปุ๊บแล้วตกหลุมรักคืออาจจะถูกชะตานะ ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มีความรู้นะผู้หญิงคนนี้จบแค่ป.6 ทำงานเป็นแม่บ้านทำงานเป็น แม่ครัวนะคะไม่ได้มีความรู้อะไรแถมยังมีลูกติดอีก แถมยังมีลูกติดอีกนะ แต่ทุกคนฝรั่งอ่ะ เราเชื่อนะคะต่อให้คุณเนี่ยจะผ่านผู้ชายมา101 7ย่านน้ำแล้วก็มีลูกติดแต่ถ้ารักคือรัก ฝรั่งเนี่ยเราตอบมันตอบไม่ได้ และเขาไม่ได้จะคิดเลยนะคะว่าคุณมีแฟนมาแล้วคุณแต่งงานมาแล้วคุณมีลูกแล้วฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่รื้อฟื้นเรื่องอดีต รักก็คือรักไม่มีเหตุผลนะคะ ผู้ชายคนนี้เขาตกหลุมรักนะคะเขาเลยชวนผู้หญิงน่ะย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านแต่ก่อนที่จะชวนผู้หญิงย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านเนี่ยเขาได้โทรไปหาผู้หญิงไทยที่อยู่ในเมืองไทย ครบ4 ปีนะคะผู้หญิงไทยที่เมืองไทยเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากจะขอเลิกและเขาจะไม่ส่งเงินแล้วเพราะว่าเขาเจอผู้หญิงที่รักและเขาจะให้ผู้หญิงเนี่ยย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านนะคะ ผู้หญิงไทยคนนั้นร้องไห้หนักมากที่อยู่เมืองไทยเพราะเขาก็เสียดายว่าทำไมเมื่อก่อนน่ะเขาไม่คุยแบบว่าก็คือไม่คุยให้เป็นกิจจลักษณะ แล้วก็แบบว่าพอมัน คือเขาว่ารักล่ะผู้หญิงไทยคนนั้นนะแต่เขาถือว่าเฮ้ยฉันมีงานที่ดีนะฉันมีอะไรที่ดีนะผู้ชายอาจจะไปไปมามาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ส่งเงินให้แค่ทุกเดือนนะเขาโอเค แต่เขาไม่คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้ผู้หญิงไทยคนนั้นน่ะก็คือยื้ออยู่ตั้งนานนะว่าเฮ้ยฉันขอให้ฉันลองมาอยู่ก่อนได้ไหม ฉันจะอยากลองมาอยู่กับเธอแต่ว่ามันสายไปแล้วอะเพราะว่าความรักมันฟักตัวมันปีหนึ่งแล้วเขาอยู่ใกล้ด้วยผู้หญิงไทยที่เขาอยู่นอร์เวย์ได้เนี่ยก็คือเขาอยู่ใกล้นะคะ เราจะเล่าให้ฟังนะ ผู้หญิงไทยที่อยู่ประเทศนอร์เวย์ได้เนี่ยคือเขาไม่ต้องทำเรื่องขอ เขาไม่ต้องทำเรื่องขอแล้วเสียเงินค่าตั๋วเครื่องบินเสียค่าเดินเอกสารเลย คือเขาอาจจะตัดสินใจง่ายๆว่าเฮ้ยเราลองให้เขาย้ายเข้ามาอยู่กับเราก่อนถ้าอยู่กันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะเขาไม่ต้องเสียอะไรใช่ไหมเพราะผู้หญิงไทยคนนี้เขาอยู่ที่นี่ได้ แต่ว่าเขาก็รักด้วยผู้หญิงไทยคนนั้นเนี่ยเขาก็ตกลงนะคะ ผู้หญิงไทยที่อยู่ที่นอร์เวย์เนี่ยตกลงว่าจะลองย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันก่อนแต่เขาไม่ขายบ้านของเขานะเพราะเขาไม่รู้ว่าถ้าเกิดอยู่กันไม่ได้จริงๆเนี่ยเขาจะได้กลับไปอยู่บ้านเขา คือเขาตกลงย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านผู้ชายนะคะ แล้วไม่ได้ขายบ้านหลังนั้นก็คือบ้านหลังนั้นน่ะก็คือให้คนเช่าไปนะคะแล้วเขาก็รับเงินเดือน ผู้หญิงตอนที่ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านผู้ชายก็เลยถามว่าเธอจะให้ฉันหารค่าใช้จ่ายอะไรไหมผู้ชายบอกว่าไม่ต้องค่าเช่าบ้านอ่ะเธอก็เก็บไว้ให้ลูกเธอไม่ต้องเสียค่าน้ำค่าไฟไม่ต้องช่วยฉันทำอะไรแต่ผู้หญิงก็เหมือนเราเลยนะคะเราไม่ต้องเสียน้ำค่าน้ำค่าไฟแต่กับข้าวอะไรพวกนี้อยู่ในบ้านเนี่ยก็คือเขารับผิดชอบผู้หญิงคนนั้นนะเขาก็รับผิดชอบค่ากับข้าวแล้วก็เลี้ยงดูลูกไปไหนก็ไปด้วยกัน เขาลองเข้ามาอยู่ด้วยกันนะคะ เป็นซ้ำบัวหมายถึงว่า ลองเข้ามาอยู่ด้วยกันก่อนแต่ยังไม่ได้แต่งงานพอเขาลองอยู่ด้วยกันสัก3 ปีนะคะ ก็คือว่าเป็นอันว่าเขาเข้ากันได้3 ปีอยู่กันได้อะไรกันได้ ก็คือผู้ชายก็คือตกลงขอแต่งงานกับผู้หญิงนะคะ เขาก็แต่งงานกับผู้หญิงผู้ชายนอร์เวย์คนนี้ทิ้งผู้หญิงที่มีความรู้ ทิ้งผู้หญิงที่ดีเพรียบพร้อมทุกอย่างเลยนะคะเพื่อที่จะมาแต่งงานกับผู้หญิงที่มีลูกติดแล้วความรู้ก็แค่ป.6 พูดภาษานอร์เวย์ได้ก็คือพอที่จะทำงานได้แค่นั้นเองแต่เขารักเขาตกหลุมรักเขาขอแต่งงานเขาขอให้ย้ายมาอยู่ด้วยกันบ้านที่เธอมีอยู่เธอจะขายหรือเธอจะไม่ขายเธอเลือกเองถ้าเกิดว่าเธอไม่ขายเธอจะซ่อมแซมหรือเธอจะให้คนเช่าก็มันเรื่องของเธอฉันไม่ยุ่งกับเงินของเธอผู้ชายคนนี้เขาดีมากเลยนะเขาเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรให้ด้วยนะคะ ต่อมาเนี่ยก็คือ เขาคิดว่าอยู่ด้วยกันได้อะไรได้ แต่งงานกันแล้วเขาก็เลยมีลูกด้วยกัน1คนนะคะลูกติดเป็นผู้หญิงแล้วก็ ลูกที่มีด้วยกันนะเป็นผู้ชายนะคะ ทีนี้สุดท้ายของคลิปเราเนี่ยเราอยากจะบอกว่า ไม่ใช่ว่าคุณพูดภาษานอร์เวย์ได้ คุณฉลาดคุณเก่งไปหมดทุกอย่าง แล้วผู้ชายเนี่ยเขาจะต้อง มาตกหลุมรักมันไม่ใช่นะบางทีบางคนเราเนี่ย มันไม่แน่ไม่นอนบางทีนิสัยเข้ากันไม่ได้หรือมันยังไปไม่ถึงจุดนั้นเนี่ย มันไม่ใช่ชีวิตครอบครัวเนี่ยเขาก็ ไม่แต่งนะคะ ทีนี้มาถึงเพื่อนฝรั่ง เพื่อนฝรั่งงงมากนะเพราะว่าเขาเองเขาก็แค่ชวนมางานปาร์ตี้นะคะเพื่อนสนิทของผู้ชายคนนี้แหละเขาถามว่าเฮ้ยทำไมมึงไม่เอาว่าผู้หญิงที่เมืองไทยอ่ะมีความรู้ แล้วก็ภาษาอังกฤษก็ได้ถ้าเขามาอยู่นอร์เวย์เนี่ยเขาจะมีอนาคตที่ดีมากเลยนะเพราะเขามีความรู้นิสัยก็ดีมีมารยาทเรียบร้อยทำไมมึงไม่เอาวะ เขาบอกว่าเขาเนี่ยอยู่กับผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาไม่รู้สึกถึงจุดนั้นว่าเขาเนี่ยสนุก เขาสนุกเขาล่าเริงหรือเขามีความสุขแต่ว่าไม่ได้มีความทุกข์แต่มันเป็นชีวิตที่แบบว่าเขาเบื่อมันเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากชีวิตแบบนั้นแต่สำหรับผู้หญิงไทยที่มีลูกติดที่อยู่ที่นอร์เวย์เนี่ย คือเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขารู้สึกว่าเขามีความสุข ไปเที่ยวไหนมาไหนด้วยกันแล้วก็มาเลี้ยงลูกด้วยกันทำกับข้าวคือตกเย็นมาทำกับข้าวกินกันทำอาหารกินกันไม่ได้หมายถึงว่าไปเมืองไทยแล้วก็ไปซื้อแล้วเขาก็ ไปกินตามร้านอาหารเขารู้สึกว่า มันไม่ใช่ชีวิตเขาชีวิตของเขาเนี่ยเขาต้องการแบบ มีพ่อมีแม่มีลูกไปเที่ยวไหนมาไหนด้วยกันแล้วก็บางทีก็ไปอยู่กับธรรมชาติบ้างทำอาหารด้วยกันแล้วผู้หญิงคนนี้คือเขาเป็นคนที่ คิดบวกเขาไม่เคยมีเรื่องหนักใจมาให้ผู้ชายนอร์เวย์คนนี้เลยคืออยู่ด้วยแล้วมันมีความสุขมันมีความรู้สึกว่าสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงบางทีก็ดื่มด้วยกันดื่มไวน์ดื่มเบียร์ด้วยกันสักแก้วสองแก้วมีชีวิตครอบครัวคือหมายถึงว่าไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตเนี่ย คือมันเข้ากันมันเลยทำให้คนเนี่ยมันอยู่กันได้แล้วมันไม่เกี่ยวกับว่าเฮ้ยคุณต้องมีการศึกษานะคุณต้องมีงานมีการทำที่ดีนะคุณต้องเรียนสูงนะอะไรแบบเนี้ยมันขึ้นอยู่กับว่าอุปนิสัยของแต่ละคนนะคะสุดท้ายนะคะเราก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราอยากจะบอกทุกคนว่า บางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ลงคลิปที่ YouTube เนี่ยเราอาจจะย้ายนะคะไปทำเราไม่ได้ทิ้ง YouTube นะคะแต่ว่าบางช่วงเนี่ยก็คือเราต้องเดินทางไป holiday เราไม่สะดวกที่จะมานั่งพูดและทำคลิปยาวๆแบบนี้ถ้าใครคิดถึงเรานะคะไปติดตามช่องสาวไทยในนอร์เวย์ใน Facebook นะคะก็คือเราทำเป็นเพจสาวไทยในนอร์เวย์ในช่วง2อาทิตย์เราจะทำงานตอนนี้2อาทิตย์ และช่วงหลังจาก2อาทิตย์เนี่ยเราอาจจะไปอยู่ที่คลิป reel นะคะเพราะว่ามันเป็นคลิปสั้นและเราสามารถที่จะทำตรงไหนเวลาไหนก็ได้ประมาณแค่1นาทีมันก็เหมาะสำหรับการที่ว่าเราไปท่องเที่ยวเราอาจจะถ่ายเป็นการเดินทางไปเดินป่าเดินภูเขาแล้วก็อาจจะมีคลิปพูดแบบนี้เป็นคลิปช็อตสั้นๆนะคะเราก็ฝากทุกๆคนนะคะไปติดตามช่องสาวไทยในนอร์เวย์ของเราด้วยนะคะเราก็จะแบ่งทำ ช่วงไหนที่เราอยู่บ้านเราก็อาจจะทำคลิปยาวเหมือนอย่างเงี้ยนะคะ สุดท้ายนะคะเราต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มากด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เรานะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ